ไปต่อกันที่เรื่องราวโมเมนต์ความหวานนะคะที่ทำเอาแฟนคลับฟินสนั่นโซเชียลกันอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงไทยบ้านเราค่ะอย่างคู่ของหนุ่มเก้านพเก้าแล้วก็สาวพีพีปุญญ์ปรีดีนะคะที่เราขึ้นรูปมาบนหน้าจอกันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแม้ต้องบอกนะคะว่านี่เองก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ตอนนี้นะคะแฟนคลับแฟนดอมแฟนคลับบ้านฟ้านี่แหละก็ลงเรือจิ้นกันฉ่ำเอามากๆนะคะหากใครที่ได้ติดตามนะคะข่าวสารของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีมาแล้วก่อนหน้านี้และนี่เลยค่ะล่าสุดนี้เลยก็ทำเอาแฟนคลับนะคะฟินกันหนักมากพวกเธอค่ะฟินเรื่องอะไรก็คือว่านะทางด้านสาวพีพีของเราเธอก็ได้จัดงานนะคะวันคล้ายวันเกิดนี่แหละโดยนะคะทางด้านคู่จิ้นของเธออย่างหนุ่มเก้านพเก้าเองไม่ได้เดินทางไปร่วมงานด้วยในครั้งนี้แต่ว่าถึงแม้ไม่ได้ไปร่วมงานด้วยแต่ก็เหมือนพวกเขานะคะตัวเนี่ยอยู่ใกล้กันตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าพี่เก้านะคะก็ได้ส่งคลิปอวยพรวันคล้ายวันเกิดมาให้กับสาวพีพีปุญญ์ปรีดีนะคะซึ่งก็คือคลิปที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้แหละคุณผู้ชมค่ะซึ่งนะคะทางด้านของหนุ่มเก้านพเก้าเองก็อวยพรนะคะสาวพีพีบอกนะคะว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับพีพีก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องนะคะพี่ก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆแล้วก็ขอให้เป็นที่รักกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปนะครับและมีอีกหนึ่งประโยคพวกเธอค่ะที่ทำเอาแฟนคลับนะคะหลุดโฟกัสเป็นอย่างมากหนุ่มเก้านะคะก็ปิดท้ายคลิปด้วยการที่บอกว่านะคะส่วนถ้าอยากได้อะไรก็ไว้เจอพี่ต่อหน้าก็มาขอเองละกันนะแม่หนุ่มเก้าค่ะแบบนี้เนี่ยคือสายเปย์เอามากๆเลยนะคะเนี่ยหรือว่าอยากจะเจอคนน้องคะถึงบอกให้น้องนะคะว่าถ้าเจอต่อหน้าก็มาขอได้แต่ใดๆนะคะ react ของสาวพีพีของเราชัดเจนเอามากๆนะคะว่าช็อตนี้ก็คือเขินพี่เก้าอยู่ไม่น้อยกันเลยนะคะนี่สาวพีพีค่ะแม่อยากจะเป็นสาวพีพีขึ้นมากันเลยค่ะตอนนี้อยากจะได้ของขวัญจากพี่เก้านพเก้าบ้างจังเลยค่ะว่าแต่ว่าจะมีวาสนาแบบนั้นไหมเนาะนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้นะคะที่หนุ่มเก้านพเก้าอวยพรให้กับสาวพีพีกันค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่พีก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับ ตั้งใจทำอะไรอยู่ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งใจไว้เนาะพี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องนะฮะพี่ก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ เก่งมากๆอยู่แล้วก็ขอให้เป็นที่รักกับพี่น้องแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปนะฮะ ส่วนถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็ ไว้เจอพี่ต่อหน้าก็มาขอเองแล้วกันนะฮะ
โอ้โหเรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะช็อตนี้เนี่ยชัดเจนนะคะสาวพีพีของเราเสียอาการหนักมากๆนะคะแม้ก็หนุ่มเก้านพเก้านะคะพี่เก้าเนี่ยส่งคำอวยพรมาแบบนี้เป็นใครได้ยินก็ต้องเขินเป็นธรรมดาแหละเนอะทีนี้เราไปดูที่คอมเมนต์จากแฟนๆกันบ้างนะคะเมื่อเห็นช็อตนี้แล้วไปกันที่คอมเมนต์แรกนะคะแฟนคลับก็บอกว่าอายแกฉันไม่ไหวนะคะน้องเก้าผู้ชายสายเปย์เปย์แค่น้องพีพีคนเดียวค่ะน่ารักขอใจพี่เก้าค่ะน้องพีพีน่ารักมากนะคะน่ารักเก้าพีพีขอให้ดูแลและรักให้กำลังใจกันไปตราบนานเท่านั้นนะคะคิดถึงน้องแหละเลยอยากเจอน้องนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์จากแฟนๆค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงช็อตความน่ารักน่ารักนี้ของหนุ่มเก้านพเก้าที่ส่งตรงคลิปนะคะอวยพรวันคล้ายวันเกิดมาให้กับสาวพีพีปุญญ์ปรีดีอะคุณผู้ชมค่ะ